กินุ่งเคือน นาตรงนาคุย เหยียบมองขาด
อยู่ละ 20 โมง
กินุ่งเคือนเนาะ กินุ่งเคือน กิกระเทยใจให้ เคือนจะเหลือนะ
โอ้ กระเด็นจน
นั่นไง ยายถือยายแล้ว นั่นน่ะ
ยาย ก อะไรนะ
ยาย ก สระอา
ก ไอ ก ไอ ไก่
ก ไอ ไก่
อ้วนไหม
ฮะ
อย่าให้อ้วนเด้อ
ทำยังไงได้ล่ะ
อ้วนลบทิ้งเลยแหละ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวหนูบอกว่าพอ รู้สึกว่ามัน
หนังเหนียวเวียดไป ฮะ โอ้ แน่นอนเนาะ มองมีเจิงนั่น มือแต่เด้ง
ยิ่งแต่ตัวโรเวียเจ้าก็ยิ่งแต่ตัวเจือบให้ยิ่งแต่ดึงมา
เอ็งปูใหม่ไหม ปูกินนั่งบนนั่งกินใหม่ไหม
ปูอะ
เอาแค่นั้นก็เอาไม่รอดนะ นะ นะ
โอ้ มันคิดจะเปี้ยเลยให้เราห่างออก
หักออกอย่างเดียวเลยเขา
โอ้ มาเลย โอ้ ต้องเชิญไว้ เออ มาแก้ข้างบน ไม่งั้นมันก็ยิ่งแต่พันใหญ่เลย
แองลึกปุ๊บลึกปุ๊บนี่จะเปี้ยตัวด้วย
ฟ้าอ่านมันเต้าเรื่องนะโน เรื่องเจ้าเทิมเต้าเรื่องตัวนะ
มันสุกยังนี่ สุกแล้วมันจะหักเลย
โอ้ มันเสาร์แล้ววันนี้มันเกิดแล้ว นี่ไม่ครึ่งกลางเว้ย
ข้ามให้ตาป่ะแน่ว่ะ
เออ เอาอันนี้ใส่ส้มตำ โอ้ เอาปลาใส่ถาดนี่
เออ มันใส่ด้วยกันนั่นแหละ
เออ
ใส่จานไปปลานั่นน่ะ
ปลามันตายแล้ว
มันจะตกขี้เถ้านะ ไม่ใช่หรอก
ก็จอกันโอ้ย ก็จอบานโอ้ย เจ๊โด ก็มองมึงให้ดูนู่น
ขาดครึ่ง
วางเทใส่ไหนนี่
เทด้วยกันนั่นแหละ
อย่าไปปล่อยเด้อ มากำไว้แล้วอย่าไปปล่อย ถ้าปล่อยเลอะแล้วอ่ะ โอ้ย กินดอกยาง
เอา
กินบ่อยแล้ว
พอ